นี่คือตะกรุดหนังหน้าผากเสือจากพระเกจิอาจารย์ ปกติเราจะใส่ติดตัวไว้ตลอด แต่คืนนี้วินคงต้องการมันมากกว่าเรา
แต่บุญจะไม่เป็นไรจริงๆหรอ
วินรับมือไม่ไหวหรอก เชื่อเรานะ มองทำไม
เปล่า ขอบคุณสำหรับตะกรุดนะ
คืนนี้วินนอนก่อนเลยนะ
แล้วบุญไม่นอนหรอ
ไม่อะ คืนนี้เราต้องเฝ้าวินนอน
แต่ถ้านอนยังไงเราก็ต้องฝันอยู่ดี แบบนี้เราไม่นอนดีกว่า
ก็ดี เพราะถ้าคืนนี้วินฝัน พี่สาววินตายแน่